ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมและคุณทำได้ง่ายๆนะครับ ก็เมื่อกี้ผมก็เปลี่ยนวาล์วน้ำไปแล้วเนาะ นะครับ คราวนี้มาถึงคิวเปลี่ยน พัดลมนะครับผม สาเหตุที่ได้เปลี่ยนที่มันแตกหมดนะครับคือใบพัดตัวนี้หลุดนะคือสายพานตัวนี้หลุดเนาะ หลุดปุ๊บแล้วก็ เข้ากับใบพัด ฟาดแตกหมดนะครับผม นะครับเราแตกใหม่ๆเลยนะครับ พอแตกหมดปุ๊บก็ตีหม้อน้ำครับหม้อน้ำแตกเนาะ ผมก็ถอดไว้ละหม้อน้ำนะครับ เนาะ อันนี้คือหม้อน้ำใหม่อยู่นั่นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนนะครับวิธีการเปลี่ยนก็ เพื่อนๆสังเกตครับมันจะมีน็อตตัวนี้เนาะเบอร์10นะครับด้านข้างนะครับ น็อตเบอร์10น็อตเบอร์10นะครับจะมี4ตัวนะครับผม4ตัวเนาะ1 2 3 4 4ตัว โอเคเดี๋ยวผมถอดก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ถอดน็อต4ตัวนี้ นะครับ ครับเพื่อนๆ หลังจากถอดโอ้ย พึ่งตอม หลังจากถอด น็อตออกนะครับผมแล้วก็ออกนะครับประมาณนี้นะครับ ดึงออกจากฟรีปั๊มได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ของเทียบนะครับ เพราะผมเคยเปลี่ยนไปรอบแล้วของแท้มันกรอบ ทีนี้ผมก็เอาของเทียบมาใส่เนาะ แต่ก็ เป็นรอยแตกใหม่ทั้งนั้นนะครับผมเป็นรอยแตกใหม่เนาะ ก็คือใส่ได้ประมาณ3 ปีละ นะครับของเทียบ ก็ซื้อมาประมาณ200 กว่าบาทแต่คราวนี้อันใหม่ที่ใส่เข้าไปนี่คือของแท้นะครับของแท้นี่ ประมาณ800นะครับผมเนาะ เดี๋ยวมาแกะกันครับของแท้ โอเค อันนี้ของแท้นะครับก็ สั่งมานะครับ ก็ในบินก็จะเป็น700 กว่าบาทนะครับแต่ว่ามันก็มีค่าส่งเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเคครับ ก็เป็นของแท้นะครับใบพัดหม้อน้ำนะครับ ของ มิตซูบิชิมอเตอร์นะครับ ก็แกะมือเดียวเนาะก็จะ ช้าหน่อยหนึ่ง โอเค นี่นะครับ ของเทียมหรือของเกรดก็อยู่ประมาณ200กว่าบาทนะครับ200กว่าบาทเกือบ300นะครับอันนี้ก็จะเป็นของแท้เนาะ นะครับ เดี๋ยวมาเทียบกับของเทียมนะครับ นี่คือของเทียมนะครับ ก็โอเคครับผมดูเท่ากันนะครับ ก็ เดี๋ยวผมใส่ก่อนนะครับผมแล้วมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ครับวิธีใส่ก็ไม่ยากนะครับผมใส่เข้าไปแล้วแต่ว่ายังรวมอยู่เนาะ นะครับคือเราคาไว้ก่อนนะครับ ให้เข้าน็อตรูเดิมนะครับผม แต่ว่าน็อตนี่เราต้องเอาไปใส่น้ำมันนะครับในเกลียวมันเพราะว่ามันจะได้คล่องๆลื่นๆนะครับไม่งั้นมันจะฝืดนะครับเพราะว่าของมันไม่เคยถอดมันนานแล้ว ใส่น้ำมันหน่อยนะครับ เพราะนั้นก็ เอาเข้ารูเดิมล็อกเดิมนะครับก็จะพอดีเป๊ะนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ผมเหลือแค่ขันน็อตอย่างเดียวเนาะเดี๋ยวก็ ขันน็อตก็เสร็จแล้วครับสำหรับเปลี่ยน พัดลมเนาะ ก็คลิปนี้ก็ ถ้าชอบก็ฝากติดตามฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะใส่หม้อน้ำนะครับผม ก็ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมกับ สตราด้านะครับ หรือรุ่นอื่นๆก็จะประมาณเดียวกันนะครับ โอเคพบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ